ลุยต่อครับ หัตถยาเซิร์ฟ เอาแล้วบอลแรกหลุดแล้วครับการนั่งยกมาให้ทันทุยทันทุยเจอบอลครับยังไม่ได้ครับ เขาฟรีบอลข้ามมาโอกาสเป็นของเราต้องใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วสับลงไม่ได้ครับเอาแล้วครับ แปดต่อสิบครับไล่มาแล้วครับ
เอาละครับเริ่มจากความผิดพลาดของฝั่งเวียดนามครับแล้วเนี่ยครับฟรีบอลมาให้เราครับ แล้วเป็นทัดดาวครับตบลูกนี้ลงไปครับเอาครับน่าจะต้องขอเวลานอกแล้วครับเวียดนาม
อืมครับ เอาครับ ด้วยนะครับโหที่กิมทัวร์จะเสิร์ฟ บอลแรกมาก่อนครับมาก่อนแล้วป่าเล่นบอลเร็วคราวนี้เอาได้ครับ
ฝังเลยครับ ดูครับจังหวะจ่ายมาครับหลุดบล็อกพอดีครับแล้วตีกดลงไปเลยครับทัดดาว
ครับอัชราพรเสิร์ฟมา เอาครับต้องระวังนะครับทันทุยมาเจอบล็อกเอาแล้วครับเขาดึงแล้วไม่ได้ครับ เขาฟรีบอลมาใจเย็นๆก่อนนะครับณัฐนิชาเลือกใครเลือกนี่แล้วก็ลง
ฟรีบอลมาครับแล้วก็ยัดมาให้ทัดดาว ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยครับจังหวะนี้แล้วณัฐนิชาเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยกล้าให้ทัดดาวมาติดๆ